ไกลไกลเหมือนกันนะ ถูกไกลเหมือนกันนะ
เป็นหมู่ 5ตำบลศรีคีรีมาศนะ
อันนี้อะไรอันนี้ศรีคีรีมาศ
ครับ
ครับ
เก็บของก็ไม่ทันเลย
ไก่ตัวนี้ดีไหมครับ
น้ำใสหมู่ที่1ตำบลสำพวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย โดนน้ำท่วม เข้าออกรถยนต์เข้าออกไม่ได้เลย โดนตัดขาดจากโลกภายนอก
แล้วทำไงเดินออกกันมาหรือไงครับ
เดินเข้าเดินออก
กระแสน้ำไม่ซัดเลย
ซัดป่าเมื่อกี้ป่าได้ไปกำน้ำอยู่แล้วเนี่ย
น้ำมันลดลงกว่าเมื่อวานนะคะ